มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีวัยรุ่น Free Fire วัยรุ่น FF ทุกคนครับ งดดราม่าครับมาแล้วครับวันนี้ สิ่งที่ทุกคนรอคอยบอกว่าลุงครับ ขอรีวิวรหัสที่ลุงเล่นหน่อยครับ รหัสนี้เป็นรหัสรองนะ รหัสหลักก็คือ รหัสหลักโดนแบนไปที่เรียบร้อยอันนี้คือเป็นรหัสรองครับ กิจกรรมอะไรครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย รหัสนี้ย้ำนะครับว่าเป็นรหัสรองครับที่ลุงเล่นอยู่ณปัจจุบันคือรหัสรองนะครับ ลุงมีรหัส ค่อนข้างจะหลาย หลาย UID นะครับ รหัสนี้ก็ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารหัสหลักที่โดนแบนไปเติมค่อนข้างเยอะเลย เซอร์เอาเรียกง่ายๆว่าปืนแน่นๆเลยครับรหัสนั้นแต่ว่าชุดอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าชุดของรหัสนี้คอลเลคชันในคอลเลคชันนี้คือค่อนข้างจะหลากหลายกว่า
Kindness and restraint, turbulence and desire.
แค่นั้นเอง เดี๋ยวไปดูวันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับวันนี้ไม่ได้มาลงแรงโชว์นะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับเพื่อน เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นครับอันนี้ช่วงพักเบรกลงนะช่วงเที่ยง วันนี้ขออนุญาตรีวิวในส่วนของตัวชุดของอุปกรณ์ตกแต่งอื่นไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวในส่วนของตัว StatTrak ปืน อุปกรณ์ปืนทั้งหมดเลยกันพรุ่งนี้เดี๋ยวอุปกรณ์ปืนทั้งหมดนะครับ ลุงไม่รู้นะ ว่าชุดไหนมันคือของ rare ของไม่ rare เอามาให้ FC ได้ลองดู ลองดูแล้วกันครับลุงคิดว่าเยอะเหมือนกันแหละทั้งชุดผู้หญิงผู้ชายนะแต่ส่วนใหญ่ลุงก็ไม่ค่อยได้ใส่ครับใส่ชุดเดิมครับ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะครับเวลาเจอแรงจะได้จำง่ายๆคือต้องมีเอกลักษณ์ของหมวก standard เลยของลุงหนวดครับ วันนี้ก็จัดให้ FC แบบอิ่มหนำสำราญจุใจไปเลยครับอยากดูก็เปิดให้ดูทั้งหมดเลยครับ ส่วน skin ปืนเดี๋ยวรอ ต่อ EP หน้าแล้วกันครับ เดี๋ยว FC จะบอกว่าโหลุงหนวดครับลงแต่ rank อะลงแต่ rank ทีมใหญ่น่าเบื่อจังเลยอ่ะเปลี่ยนแนวให้ดูบ้างแล้วกัน สักจัดให้ไปสัก2 EP สำหรับ คอลเลคชันของตัวชุดแล้วก็ skin ปืนนะครับ มีพอสมควรนะ นี่ครับ คาบุกิยุคสมัยหนึ่งใครเห็นก็ต้องหนี แต่สมัยนี้ใครเห็นก็วิ่งใส่หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้นชุด ชุดก็พอมีเหมือนกันนะครับลุงไม่ค่อยได้เติมช่วงหลังเท่าไหร่นะ คือไม่ได้เติมมันแหละห่างหายจากการเติม ค่อนข้างจะนานแล้วครับ นอกจากว่ามีของที่เราสะสมหรือว่าอยากได้จริงๆสวยจริงลุงถึงจะเก็บเข้าไว้ในคอลเลคชันครับ ไม่เข้าเท่าไหร่ ชุดอะไรครับเนี่ยใครรู้บอกลุงหนวดหน่อยสิ ลุงไม่ค่อยถนัดเรื่องการแต่งตัวเรื่องชุดเรื่องอะไรต่างๆนะครับลุงไม่รู้ครับบางคน อาจจะเข้าใจดีว่าของไหนของแรของสะสม เอซงเอซุปเอซัดอะไรต่างๆนะครับแต่ลุงส่วนตัวแล้วคือชอบครับถ้าชอบคือเก็บสะสมอย่างเดียวเลย แต่ถ้าไม่ชอบลุงหนวดก็ไม่เอานะครับแรแค่ไหนลุงหนวดก็ไม่เอา ไม่น่าจะมีแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนสั้น นะครับในส่วนของตัวชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงคงไม่ได้รีวิวครับเพราะว่าลุงเมนหลักเป็นของผู้ชายแล้ว กางเกง กับแฟชั่นก็ยังพอมีบ้างครับ แต่แลก็ยังพอมีบ้าง ชื่นใจครับ ชามะนาวสักหนึ่งแก้ว ชามะนาวหนึ่งแก้วช่วงเที่ยงๆนะครับ ส่วนช่วงเย็นก็อาจเป็นเป๊ปซี่สักหนึ่งแก้ว พอได้ซาบซ่านะครับเพราะลุงเป็นคนซ่าครับ รองเท้ามีอะไรไหมเนี่ย ลุงไม่ได้ใส่รองเท้ามานานแล้วเท้าด้านแล้วตอนนี้ เป็นคนไม่ชอบใส่รองเท้าเท่าไหร่ครับแต่ถ้าใส่รองเท้าก็คงเป็นรองเท้าคีบรองเท้าแตะ อันนี้พอใส่ได้นะ แต่ส่วนตัวแล้วก็คือไม่ใส่เลยแหละถอดรองเท้าวิ่งสบายใจกว่าครับ ใส่เต็มยศแต่มันจะเท่เกินไป อันนี้คืออะไรเนี่ย ปกติลุงก็ไม่ได้เข้าเลยนะคือไม่ได้เข้าเลยดีกว่าพูดง่ายๆยังไม่รู้เลยว่าของตัวเองมีอะไรบ้าง กระเป๋า กระต่ายดำไม่มีนะครับไม่ต้องมอง เฮ้ยอันนี้แปลกดีนะอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่นี้ครับแปลกดี สวยอยู่สวยอยู่เดี๋ยวพาไปลงแรงเย็นนี้เลยครับตัวนี้ ใบนี้สวยอยู่นะจองไว้ก่อน ลุงจริงๆแล้วลุงก็อย่างที่บอกนะครับไม่เคยเข้ารหัสของตัวเองไม่เคยมาเข้ามาดูในโอ้อันนี้ก็เท่เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าตอนที่เราใส่จริงมันจะสวยหรือเปล่านะ อันนี้ก็แค่ใหญ่ไปเฉยครับใหญ่ท้าเอฟเฟกต์สวยเฉย เก็บสะสมไม่ได้ครับแต่ว่าใส่จริงก็คงไม่ค่อยชอบครับ เดี๋ยวเอาเป็นกระต่ายดำไอ้กระต่ายชมพูออกไปก่อนครับ ขอเป็นตัวดิจิตอลโอเคนี่เลยเป็นนาฬิกาตัวนี้ครับ ดูแปลกดีคล้ายๆ1 นาฬิกา 2คล้ายๆกับ ตามดนะเหมือนตามดดีก็เท่ดีครับใส่กระเป๋าด้วยครับเดี๋ยวลงแรงเย็นเนี่ย นี่ กล่องล็อบบี้นะครับเขาเรียกกล่องล็อบบี้ ใครก็ตามที่โดนเก็บก็ต้องไปนั่งอยู่ที่ล็อบบี้นะครับ อันนี้เท่ครับมังกรน่า จะมองเห็นง่ายดี เวลาดาวน่าจะเห็นง่ายครับเดี๋ยวเลือกไว้ก่อน ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ได้เวลาที่เข้ามาดูเลยแล้วกัน แต่งตัวไปด้วยครับ เพราะเวลาลงแรงเนี่ยลุงหนวดจะไม่มาแต่งตัวพวกนี้เลยนะ คือใส่ชุดเดิมตลอดเลย อันนี้เรามารีวิวให้ก็เลยมีโอกาสได้มาโอเคทำใส่แล้วก็ ใส่สิ่งที่เราชอบไปเลยแล้วกันครับ นี่ครับ เห็นที่ลุงใส่ใช้บ่อยๆเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น สิทธิ์ขั้นสูงอันแรกที่ลุงเติมเกมนะซีซั่น15หรือเปล่า15 15 13ประมาณนี้จำไม่ได้นะครับโอ้อันนี้เท่ว่ะ ถูกดีครับ เดี๋ยวไม่เปลี่ยนแนวเลยเดี๋ยวใส่ตัวนี้เลยครับ เป็ดน้อยครับเดี๋ยวใส่เป็ดน้อยครับ แบกแนวดีมีเท่หลายอันนะครับโอ้อันนี้ก็เห็น เดี๋ยวขอเป็นเป็ดเจ้ากัน ขอนอกใจตัวดาบนิดนึงครับ เย็นนี้เจอกันที่เป็ดนะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงแรงเลย1 วันไม่ได้เก็บแต้มนะครับ บางอันลุงไม่รู้เลยว่ามันมาจากไหนเนี่ยอย่าง ใบตองเมื่อกี้นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับมาจากไหน มีอะไรอีกหมดท่าทางก็ไม่มีอะไรครับสายเติมน้อยครับอย่างที่บอกครับลุงเติมน้อย ถ้าเป็นช่วงที่เล่น Free Fire ยุคแรกนี่โหลุงเติมทีนึงนี่ เดือนหนึ่งก็หนักเอาการนะครับ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเริ่มรู้แล้วแหละว่า skill play มันสำคัญกว่า ของที่เราจะมาแต่งตัวนะครับแต่งตัวไว้แค่เท่ๆเฉยๆเอาไว้ act ไว้คุยกับเพื่อนฝูงแต่ว่าพอเล่นจริงๆลง rank ไปแล้วมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ มันสู้ skill ปืนไม่ได้ skill ปืนแล้วก็ skill play ของตัวเองไม่ได้ครับ ก็เลยเติมน้อย ลุยกันต่อยาวๆครับ รถ ไม่มีคันไหนสวยเท่าไหร่ครับมอไซค์คันนี้ขอเปลี่ยนครับ นี่ครับ ดักดักโดดๆดีครับ คันนี้ค่อนข้างจะโดดนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เรื่องรถนี่คือลุงหนวดไม่มีเลย ไม่มีอะไรสะสมเลย เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ลุงอาจจะสมัครเป็น creator นะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องมินก็สมัคร creator ไปที่เรียบร้อยแล้ว ลุงหนวดก็อาจจะลองยื่นเอกสารลองสมัครดูนะครับ creator ผู้ติดตามทางช่องหลักที่ลุง stream ก็เยอะพอสมควร ก็น่าจะสมัคร creator ได้ แต่ทางช่อง YouTube ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะลุงทำไม่กี่ปี ยังไงก็ฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ clan ลุงหนวดยังเปิดรับสมัครอยู่เหมือนเดิมนะครับ สาขา2 3 4นะครับ ยังเปิดรับอยู่ อ้าวไม่แล้ว พักก่อนครับใจเย็นครับเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นครับ ยังเปิดรับสมัครอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทักเฟซ หรือทักทาง TikTok ลุงหนวดได้นะครับ หลักๆ main หลักก็น่าจะมีอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรมากมายครับ เดี๋ยวไงก็เย็นนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ rank เหมือนเดิมครับ rank ใหญ่เหมือนเดิม stream ทางช่องหลักของลุงหนวดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไง เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับการรีวิว skin ปืนต่างๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
And restraint, turbulence and desire. These are never-ending battles within me.